ช่วงหน้าฝนนะคะก็จะมี ตะไคร่น้ำที่มันสะสมพอฝนตกทุกวันทุกวันก็จะมีตะไคร่ เกาะตามพื้นปูนตามทางเดินเนี่ย
ชอบความชื้น
ก็จะทำให้เราลื่นอันตรายได้แขนขาหักบางคนก็อาจจะหัวฟาดอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็มีวิธีการกำจัด เอาตะไคร่น้ำเนี่ยออกจากพื้นปูนเนี่ยนะคะ โดยใช้
ให้สะดวกขึ้น
ฮะ
สะดวกขึ้น ให้สะดวกขึ้นให้ดีขึ้น ขัดธรรมดาไม่ค่อยออก
ขัดธรรมดาไม่ค่อยออกก็เราก็จะใช้อะไรขี้เถ้า จากเตาถ่านเนี่ยนะคะเราก็จะเอาขี้เถ้าเนี่ย มาโรย
โรยแล้วค่อยขัดให้มัน เป็นด่างขี้เถ้ามันจะแบบเป็นด่างที่จริงอ่ะ ไม่ใช้ขี้เถ้าก็ได้แต่ใช้ โซดาไฟที่เป็นด่างจัดนะแต่ว่ามันกลิ่นแล้วมัน อันตรายกลิ่นมันแรงและอันตรายกับคน
คือขี้เถ้าเนี่ยจะเป็นด่างนะคะแล้วก็
ไม่อันตรายไม่อันตราย
ไม่มีกลิ่นนะไม่เป็นอันตรายต่อคนนะคะ ถ้าเราไปใช้อะไรนะโซดาไฟมันก็จะมีกลิ่นที่แรง
โซเดียมไฮดรอกไซด์
ก็เป็นอันตราย กับคนได้แต่ว่าขี้เถ้าเนี่ย
ไม่ใช่กลิ่นอย่างเดียวไอโซดาไฟมันผิวหนัง ทำอันตรายต่อผิวหนัง
แต่ขี้เถ้านี่ไม่เป็นอันตรายกับคนนะคะเราก็จะเอาขี้เถ้าเนี่ย มาโรยทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ค่อยขัดออก
30 นาทีถึงชั่วโมง
ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย มาขัดออกเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะขี้เถ้าจากเตาถ่านเนี่ย เนี่ยค่ะ
ได้
ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ตอนนี้เราครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเราก็ เอาแกบดำค่ะมาโรยอีกทีหนึ่ง
แกบดำก็ใช้ ทรายก็จะดีกว่าแต่บ้านเราไม่มีทราย ทรายมันจะ texture อะไรตัวเป็นเม็ดอ่ะมันจะขัดกันได้ดี ช่วยขัดได้ดี
คือถ้ามีทรายก็ใช้ทรายนะคะแต่ว่าบ้านเราไม่มีทรายเราก็เลยใช้แกบดำเพราะว่ามันเป็นเม็ดเม็ดเดี๋ยวเวลาที่เราขัดเนี่ยมันก็จะ ช่วยให้ออกได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันเป็นสากอะเป็นเม็ดเม็ดน่ะนะคะ ที่เห็นดำๆเนี่ยนะคะก็จะเป็น แกบดำค่ะ ก่อนที่เราจะโรยแกบดำนั้นเราก็ใช้ผงขี้เถ้านะคะ เอามาโรยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ กลับมาเอาแกบดำมาโรยอีกทีเพราะแกบดำจะมีความสากเป็นเม็ดก็จะช่วยให้เกิดการขัดสีได้ง่าย นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณข้างบ้านที่เรา เป็นห้องครัวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาค่ะ พอฝนตกทุกวันทุกวันนะคะ น้ำก็จะไหลจากหลังคาเนี่ย มาลงพื้นก็เกิดการสะสมเป็นตะไคร่น้ำเพราะ
ความชื้นมันเยอะ
ความชื้นมันเยอะมันก็เป็นตะไคร่น้ำทีนี้เราก็ต้องมา ขัด ออก นะคะเพื่อไม่ให้ลื่นไม่งั้นเวลาที่เราเดินเนี่ยเราก็จะต้องระวังมากมันไม่สะดวกนะคะ ลื่นถ้ามันลื่นล้มก็จะแขนขาหักได้นะคะ ยิ่งเรามีอายุมากเราก็ต้องระวังทีนี้เราก็ใช้วิธีขัดแบบนี้เดี๋ยวขัดเสร็จเราก็จะเอาน้ำมาราดนะคะดูว่า ตะไคร่น้ำออกได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเค
ไปใช้วัสดุที่มีในบ้าน ไปทำสวนก็ จะมาใช้มันก็ ประหยัด แล้วก็ไม่ใช้สารเคมีก็ปลอดภัย
อันนี้เราใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะเช่น ขี้เถ้าแล้วก็แกบดำมาขัดนะคะถ้าเราใช้วัสดุที่มีอยู่เนี่ย1ประหยัด2ปลอดภัยด้วยเพราะว่าไม่ใช่สารเคมีนะคะถ้าเราใช้น้ำยาขัดพื้นเนี่ย มันก็เป็นอันตรายเหมือนกันถ้าเราล้างไม่สะอาด
โซเดียมไฮดรอกไซด์มันเป็นโซดาไฟแล้วนั้น ผิวหนังเลยนะกัดผิวหนัง
ใช่ เป็นอันตราย
ทำผิวหนังไหม้ แล้วเข้าปอดเข้าอะไรเนี่ย ปอดอักเสบได้ด้วยนะอันตรายแต่ถ้าใช้เป็นใช้เหมาะสมก็ไม่มีปัญหาหรอก ต้องระมัดระวังถ้าใช้สารเคมีที่ วัตถุที่เป็นพิษอะนะ
พวกสารเคมีพวกนั้นน่ะก็จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังนะคะเราต้องใส่ถุงมือด้วยแล้วก็ เป็นอันตรายต่อปอดลมหายใจของเรานะคะเพราะมันเป็นโซดาไฟค่ะ
กัดไปเลยนะ แสบตาเลยล่ะ
แสบตาด้วยกลิ่นฉุนเหม็นนะคะแต่ถ้าเราใช้ของที่มีอยู่ในธรรมชาติที่มีอยู่ในครัวเรือนเราอยู่ใน บริเวณบ้านเราเนี่ยนะคะมันก็ปลอดภัยค่ะ ก็สะอาดนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้มันสะอาดมากกว่านี้เราก็ต้องใช้แรงมากหน่อยในการขัดใช้เวลานานหน่อยในการขัด
ใช้แป๊บเดียว
แต่ว่าอันนี้เราขัดแป๊บเดียวแต่ว่าก็สะอาดดีอยู่ค่ะ
เนี่ยตรงนี้นะ ตรงไหนไอ้แช่นานแล้วก็ ตัวนี้มันหนา
มันหนาเพราะว่ามันสะสมนานไงไม่ได้ขัดเลย เนี่ยตรงนี้ก็สะอาดเห็นไหมคะ เนี่ย
ตรงนี้ไม่ได้ถู
ความปลอดภัยในบ้านค่ะถ้ามันเป็นตะไคร่น้ำเงี้ยเราก็ต้อง ขัดถูให้ออกนะคะเพราะว่า ถ้าเราลื่นล้มมันก็เป็นอันตรายกับเราเองกับคนในบ้านนะคะ
ตรงไหนมันยัง หนาอยู่แล้วก็ขัดเพิ่มแค่นั้นแหละ สะสมเยอะ
ประหยัดและปลอดภัยค่ะ
ออกง่าย ขาวเลย เอาละ เรียบร้อย ถ้าอยากขัดให้หมดก็ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นที่มัน เป็นนะ มันสะสมอยู่ข้างในเนี่ย ค่อยๆขัดเนี่ยนี่ออกแล้วเนี่ยนิดเดียวเนี่ย นี่ ไม่ต้องใช้แรงเยอะด้วย
แค่นี้ก็ออกแล้วนะคะ เนี่ย
ตรงไหนเป็นหลุมเนี่ย สะสมเนี่ยออกหมดแล้วนี่ ค่อยๆค่อยๆนี่ ค่อยๆแซะ ค่อยขัดขัดเบาๆเองไม่ต้องใช้แรงเยอะ จะทำไปใช้เวลาหน่อย อันนี้เราทำมาไม่ถึง10 นาที พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สะอาดค่ะ สะอาดประหยัดปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ